ในปี 2544 ทางรัฐบาลได้ร่วมมือกับประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออกยางพาราเป็นอันดับต้นๆของโลก เพื่อตรึงราคายางพาราให้อยู่ในราคาสูง ประกอบกับเศรษฐกิจโลกในช่วงนั้นดี ทำให้ยางพารามีราคาสูง ประชาชนที่จังหวัดบึงกาฬจึงหันมาปลูกยางพาราเพิ่มมากขึ้น
ในช่วงปี 48-49 ถือได้ว่าเป็นยุคทองของยางพารา เพราะราคายางพารานั้น ถีบตัวสูงมาก ประกอบกับรัฐบาลเองก็ให้ความสนใจในการที่จะส่งเสริมให้มีการค้าการขายกับต่างประเทศ ยางที่ผลิตได้ก็นำไปแปรรูป แล้วก็เกษตรกรเองก็รวมตัวรวมกลุ่มกันเป็นสหกรณ์รวมกันเป็นตลาด แล้วก็มีการขยายตลาดกลางยางพารามาตั้งที่จังหวัดบึงกาฬปัจจุบัน ก็ทำให้ประเทศที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยนะครับ มีพื้นที่ปลูกยางพารามากๆ ก็คือประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย มาเลเซีย และก็ประเทศไทย ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะสร้างความร่ำรวย และก็ความอยู่ดีกินดีให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้นครับ
ด้วยความต้องการปลูกยางพาราที่มีมากขึ้น รัฐบาลจึงได้จัดทำโครงการยางล้านไร่ เพื่อจัดสรรที่ดินในการปลูกยางพารา ทำให้ชาวจังหวัดบึงกาฬมีพื้นที่ปลูกยางพาราได้อย่างทั่วถึง ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม